เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Alien Isolation นะครับ <laughs> เป็นที่ล่ำลือนะครับว่าเกมนี้มันขนาดไหนนะฮะ เกมเพิ่งออกด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะยังไม่ลงลึกเนื้อเรื่องนะครับ จะมาเล่นในส่วนของ โหมด Survivor พูดง่ายๆคือมันหนีตายเฉยๆนะฮะ ลองดูว่ามันเป็นยังไงครับซึ่งว่าเรากดคลิกซ้ายเพื่อ คลิกทีเดียวตี2ทีเลยฮะ เรามีอะไร flamethrower เรามีปืนไฟด้วยเหรอ อู้ไฮเทคเหลือเกิน แต่ถ้าที่ผมอ่านมานี่ปืนไฟนี่ฆ่าเอเลี่ยนไม่ได้นะครับ มันเอาไว้ถ่วงเวลาเฉยๆหรือเปล่า ไอ้นี่เข้าไปหลบได้ โอ้ยอุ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 ้ย <laughs> หลบซะเร็วเลย เหมือนหลบตำรวจอะหนีวงไพ่มาอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เราออกไปได้เลยหรือเปล่าครับ ออกได้ครับ เรากดอะไรได้บ้าง กด Q กด E กด R กด เฮ้ย อ้าว โอ้ เปิดเลยเหรอ ใจเย็น กดอะไรได้อีก เอากด space bar เป็นการ เอาไม่ใช่กระโดดเหรอเนี่ยเฮ้ย เหมือนมีอะไรอยู่ในนี้ เหมือนจะมี นั่นไง โอ้โห โอ้โห อันนี้มันปลาได้วะ กด ปลา เอาปลาได้ เอเลี่ยนจ๋า ไอเอ เอาเอหาย เอหาย อุ้ยอุ้ยเอมา เอมา เอมา เอมาตามเสียง เอ้ย โอ้โห เอทำอะไร เอไม่เห็นเราสงสัยแสงจาก flare มันจ้าซะเหลือเกิน เอเลยไม่เห็นเราครับ เออยู่ไหนแล้ววะ เออยู่ เอ้ย มันเหมือนมัน ทำไมมันมาอยู่ข้างหลังเราวะ เอมึงหายตัวได้ อุ้ย โอ้โห ตกกระจาย เราจะต้อง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห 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 แทบ มึน มึน มึนเลย เอ ไอเอ โอ้ย ตายแล้วชีวิต อุ้ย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  มันอยู่ห้องนู้นนะคุณผู้ชมครับ มันอยู่ห้องนู้นครับ เราแบบชะเง้อมองได้ไหมกด E กด Q ชะเง้อมองไม่ได้วะ กดอะไรกด อ๋อ กด Control ชะเง้อได้ครับ โอเคฮะ เอเลี่ยนอยู่ โอ้ ข้างหน้าเราครับ อยู่หลังกำแพงนี่ฮะ ช่างมันเราจะต้องไป นี่ผ่านมานาทีกว่าแล้วยังไม่ได้อะไรเลยฮะ เออย่ามานะ เอ เอ เราจะเจออะไรหรือเปล่าเนี่ย เรามีอะไรที่แบบ โอ๊ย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  โอ๊ย เออยู่ไหนเอ เสียงเอมาข้างหลังแล้ว เออย่าเห็น เอตรงนี้มันสว่าง เอ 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 กูขอละเอ เอ กูต้องเป็น เสียงดนตรีมัน surround อุ้ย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  อุ้ยนั่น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  ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมโหดจัดขนาดนั้นวะโอ้โหมีหลอกให้ตายใจด้วยอ่ะเขาลือกันสนั่นเลยครับว่า AI เอเลี่ยนตัวนี้แม่งกวนตีนมากๆอยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ เราค้นพบพลังงานนะฮะ เอาให้ได้ครับเราจะต้องผ่านมันให้ได้ครับ แหมเรามาเล่นโมจัดจัดจัด ไหนเอ่ยฮัลโหล โอ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้เอแล้ว เอหายไปไหนวะ เอใจเย็นเนอะ ไม่น่ามาครับ หรือเปล่าครับหรือเปล่า หรือเปล่า ฮัลโหล เดี๋ยวมันหลบตรงนี้แม่งเดี๋ยวแม่งก็รู้อีกเนี่ย มันแกล้งทำไมไม่เห็นในหมอนี่มันกวนตีนทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็น อย่านะ โหมันอยู่ฝั่งนู้นครับ เราต้องรีบข้ามผ่านพ้น นี่อะไร เอานี่กูเปิด เอากูเปิดวิทยุเฉย นี่ก็เรียกมันมาดิวะเนี่ยเดี๋ยว แม่งมาจริงด้วยคุณผู้ชมครับ เฮ้ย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  เฮ้ยวิทยุมันอยู่ห้องนู้นมาหาอะไรห้องนี้ ไม่มี ไม่มี มันมีตาแล้วอุ้ยอุ้ย นั่นแน่ทำเป็นไม่เห็นอีกหรือเปล่า อ๋อเดินชนเดินชน ไปแล้วฮะ เขาไปแล้วครับ ไปถึงอุ้ย ปีนขึ้นไปเลย โอ้มันปีนอยู่แถวนี้แหละครับ ปล่อยเขาไปครับ เราหาทางหนีทีไร่ก่อน อยู่ไหนแล้วโอ้โหมันมาซ้ายว่ะ โอ้โหตรงนี้แม่ง ทางแอบเยอะแยะอุ๊ย นี่ เฮ้ยเราไม่ได้กด reload เราจะเก็บของ ไหนแล้วครับ อยู่ฝั่งนู้นนะรู้สึก นี่อะไรครับ เฮ้ยเราพบทางออก lockdown stairwell ตรงนี้หรือเปล่าครับ E เล่นไงเนี่ยเลื่อน อ๋อต้องเลื่อนหาโอเคอ้าว เจอแล้วไงต่อครับ E อ้าว เดี๋ยวให้เวลากูเรียนรู้บ้าง เลื่อน หาอันนี้หรือเปล่าอ๋อเล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้ ปิดปิดปิดมันจะมาแล้วปิดมันจะมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ตกลงปิดจริงปะเนี่ย ไม่ใช่ปิดแล้วแม่งยังมาได้นะ ไม่ดีนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่เดี๋ยวจะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เอกูขอละเอ กูกลัวมากเลยตอนนี้ <laughs> ผมกลัวแม่งจริงเลยครับ มันกวนตีนซะด้วยดิ แหม ถ้าเห็นก็ทำเป็นเห็นดิทำไมต้องเสแสร้ง มาแล้วครับจังหวะนี้ครับ นั่นไงเอมันอยู่ขวามือนู่น เฮ้ยนี่ก็หลบได้โอเคเยี่ยม มานี่ดิครับ ไม่มาด้วย ไม่มาด้วยทำไมดนตรีมันต้อง surround ขนาดนี้นะฮะ ไม่เข้าใจเลยครับ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  เฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะหลบแป๊บหลบแป๊บ โอ้โห มาขนาดนี้ มันอยู่ไหนทำไมมองไม่เห็นว่าอ่อนไปแล้วเหรอ น่าจะไปแล้วนะครับ หรือเปล่าวะหรือคิดไปเอง เรามาสายนี้เราต้องให้กำลังใจตัวเองครับ ไม่มีใครให้กำลังใจเราได้หรอกครับ จังหวะนี้มันมาจากข้างหลังแล้ว หลบสิครับตรงนี้ไม่มีที่หลบซ่อน อย่าเห็นกูอย่าเห็นกู กูวิ่งแล้วล่ะ จังหวะนี้กูวิ่งแล้วล่ะไม่อยู่แล้วล่ะเฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้าอย่า ตบหน้าฉันแรงๆสักทีเธอที่แรกไม่ไหวแล้วนะ มันจะไม่ไหวแล้วเอจะเอาใช่ไหม เอจะเอาใช่ป่ะ เอดูนี่นะเอดูนี่ เอดูนี่ เออยู่ขวาวิ่งดิครับจังหวะนี้ วิ่งไปเลยวิ่งเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไป ไป บอกว่าไป ปีนต่อหน้าเลยไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ ทำเวลาทำเวลา จำทางได้วะเมื่อกี้นี้มาแล้วแบบว่า อยู่ไหน นี่ปะวะ เอเป็นไหนวะเอ เย็นๆนะเอแม่งมืดมากจังหวะนี้ เฮ้ยเอแม่งอยู่ข้างหน้าเราครับ A ครับ เอา A หาย เวรกรรม A หายเราต้องรีบเลยครับ A หายต้องรีบใช่ไหมครับเวลาเป็นเงินเป็นทองก็อย่าลืม ไหนวะไหนวะไหนวะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เวลาเล่น เอาเวลาเล่นมันจะมาแล้ว A จะมา A เดี๋ยวก่อน A ล็อกล็อก ล็อก วาย A แพ้เรา A แพ้เรา เก็บของ เฮ้ย reload ทำไมนี่ โอเคเหลืออยู่72นะฮะ ยิงได้แค่ไหนว่า72เนี่ย ถ้าเราขึ้นไปอีกนี่เป็นไรป่ะครับอุ้ยมีที่หลบด้วย ขึ้นไปข้างบน ยังล็อกอยู่ครับผมคิดว่ามันน่าจะไป เอาอะไรมาก่อนนะถึงจะเปิดประตูนี้ได้ โอเค ต้อง delete system data นะฮะแล้วก็เก็บการ์ด2ใบ A ทำไม A เหมือนมันอยู่โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย A เดี๋ยว A ใจเย็นๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว A นะเดี๋ยวนะโอ้มืดมาก มืดมากบอกเลย หวังว่าเกมนี้มันจะไม่โกงเรานะครับแบบ A แม่ง หายตัวได้อะไรเงี้ย รีบกด ทำอะไรวะ ทำอะไรอ๋อ delete data อุ๊ยเรียบร้อยแล้วครับ เหลือการ์ดอีก2ใบครับอุ๊ยแม่งปีนไปไหนวะ ปีนไปไหนครับ ต้องเก็บการ์ดอีก2ใบนะฮะ ซึ่ง A แม่งหายหัวไปแล้วครับ อันตรายมากครับจังหวะนี้ ประตูนี้เข้าได้ครับ ซ้ายมือมาตัวหนึ่ง A อยู่ไหนนะ เราต้องเก็บการ์ดตรงไหนวะเนี่ย ในนี้หรือเปล่า ไม่มีครับ เฮ้ยออก ฮัลโหล A อยู่ข้างนอกครับ อยู่ข้างนอกครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงครับ นี่หรือเปล่าวะถ้ามาหาการ์ด ไม่มีวะ เฮ้ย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  A เดี๋ยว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  เฮ้ยนี่อะไรวะ restore power รีได้เหรออะ E รัวๆเร็วๆรีบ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 เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยว A มา เร็วๆ เรียบร้อย Escape in the elevator elevator อยู่ไหนวะ เข้านี้ได้ปะ เข้านะเฮ้ยแต่อย่าดึงกูอย่าดึงกูขอแล้ว อย่า อย่าแล้ว โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบกดดันแบบความรู้สึก ต้องเล่นเองอะต้องเล่นเองถึงจะรู้ครับว่าเสียงรอบๆข้างที่มันเข้ามาในหูเราเนี่ย ถ้าใครอยากลองนะครับ ก็อย่าลืมครับ ทางสปอนเซอร์เรายินดีต้อนรับอยู่นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอพอก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวจะมาหนีตายกันใหม่ โอกาสหน้านะครับ See you again yesterday เจอปืนครับ